ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุษตานามนะ B หกหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดสี่ ค่ะ วันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบรายละเอียดของโครงการในบทที่สองของการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือว่า อี ไอ เอ ค่ะ กับโครงการอาคารชุดริทึมเอกมัย เอสเตท ที่มีที่ตั้งโครงการอยู่ที่ถนนสุขุมวิท หกสิบสาม เอกมัย แขวงคลองตันเหนือ เขตวัฒนากรุงเทพมหานครค่ะ โดยหัวข้อในบทที่สองที่จะอธิบายเป็นระบบสาธารณูปโภค โดยจะเลือกอธิบายในหัวข้อระบบระบายน้ำค่ะ ซึ่งจะทำการเปรียบเทียบการเขียนรายงานของโครงการนี้นะคะ กับแนวทางการเขียนรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมประเภทโครงการหรือกิจการด้านอาคาร การจัดสรรที่ดินและการพัฒนาชุมชนที่ทางสผ.จัดทำขึ้นค่ะ สังเกตได้ว่าหัวข้อของระบบสาธารณูปโภคในบทที่สองของโครงการนี้นะคะ จะอยู่ในหัวข้อที่ สองจุดสี่ ซึ่งไม่ตรงกับแนวทางของสผ.ที่หัวข้อของระบบสาธารณูปโภคนะคะ อยู่ในหัวข้อที่ สองจุดแปด ค่ะ แล้วก็ในโครงการอาคารชุดริทึมมีชื่อและก็หัวข้อที่ไม่ตรงกับแนวทางของสผ.ก็คือหัวข้อที่ สองจุดสี่จุดสี่ เป็นหัวข้อของระบบระบายน้ำที่มีข้อย่อยเป็นระบบป้องกันน้ำท่วม การออกแบบระบบระบายน้ำของโครงการ และการจัดการและควบคุมระบบระบายน้ำจากการขอโบนัส ตามข้อ ห้าสิบห้า ของผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ แต่ในแนวทางของสผ.ก็คือหัวข้อ สองจุดแปดจุดสาม เป็นหัวข้อระบบระบายน้ำและป้องกันน้ำท่วม รายละเอียดตามแนวทางสผ.ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือรายละเอียดระบบระบายน้ำภายในพื้นที่พื้นที่ของโครงการ พร้อมผังแสดงแนวท่อระบบระบายน้ำฝน น้ำเสียน้ำทิ้ง บ่อหน่วงน้ำ บ่อพักน้ำ และจุดที่ระบายน้ำออกนอกพื้นที่โครงการ ตลอดจนระบบการชะลอน้ำของโครงการนะคะ พบว่าในโครงการของอาคารชุดริทึมมีรายละเอียดอยู่ในหัวข้อการออกแบบระบบระบายน้ำของโครงการ โดยมีท่อน้ำฝนแยกกับท่อน้ำทิ้งที่ผ่านการบำบัดจากระบบบำบัดรวมค่ะ แล้วก็มีประเภทและขนาดของท่อน้ำและบ่อหน่วงน้ำในรายการย่อยดังนี้ค่ะ แล้วก็จะมีผังระบบระบายน้ำของโครงการอยู่ในรูปที่ สองจุดสี่เก้า มีแบบขยายบ่อหน่วงน้ำและบ่อดักขยะตามรูป สองจุดเก้า สิบ ค่ะ ข้อสองนะคะ ของสผ.นะคะ แสดงปริมาณน้ำฝนที่เกิดขึ้น ปริมาณน้ำที่หน่วงกักเก็บไว้ในบ่อหน่วงน้ำและหรือเส้นท่อระบบระบายน้ำฝนภายในโครงการ พบว่าในรายงานของโครงการอาคารชุดริทึมนะคะ ไม่มี แต่ว่าจะมีข้อกำหนดงานออกแบบงานระบายน้ำ รายการคำนวณถังหน่วงน้ำ รายการคำนวณระบบระบายน้ำภายนอกอาคาร และการคำนวณขนาดท่อเชื่อมบ่อพักสาธารณะ อยู่ในภาคผนวกที่สองดังนี้ค่ะ ข้อที่ สาม ของสผนะคะ ก็จะเป็นรูปตัดแนวขวางทางชลศาสตร์หรือว่า Hydraulic Profile แต่ละส่วนจนถึงจุดเชื่อมท่อรางระบายน้ำภายนอกของโครงการ พบว่าในรายงานของโครงการอาคารชุดริทึมนะคะ มีแต่ Hydraulic Profile ของท่อระบายน้ำภายในโครงการตามรูปที่ สองจุดสี่เก้า วงเล็บหนึ่งค่ะ ซึ่งไม่มีของภายนอกอาคาร แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ สี่ แสดงตำแหน่งบ่อซึมน้ำจากการขอใช้สิทธิ์ฟาโบนัส เฉพาะโครงการที่ตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ พบว่าในรายงานของโครงการอาคารชุดริทึมนะคะไม่มี แต่ว่าจะมีการจัดการการควบคุมการระบายน้ำโดยจากการคำนวณของโครงการนะคะ เพราะว่าต้องชะลอน้ำฝนไว้อย่างน้อย แปดสิบสี่ ลูกบาศก์เมตรค่ะ แล้วก็ต้องมีการสร้างบ่อหน่วงรวม แปดสิบแปด ลูกบาศก์เมตรค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ